สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ในป่านะครับผม พบกับเรานะครับผม ช่องเล่าไปเรื่อยนะฮะ นี่ก็ เป็นเทปแรกนะครับผม มาเล่า เรื่องราวอะไรดีฮะวันนี้ เป็นทางจักรยานนะครับผม Khao Chalak นะฮะ นี่ครับลงไป นี่นะฮะ ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูนะฮะ อ้าว ไม่ได้นะฮะ แป๊บนึงครับคุณนะฮะ ลงมาจากบนเขานะครับ ลงมาจากบนเขานะครับผม นู่นลงไปข้างล่างนู่นนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ เส้นทางจักรยานนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับนี่แค่บางส่วนนะครับผม คนที่จะมานะ วิ่งมาปั่นจักรยานได้นะครับลง Khao Chalak นะฮะ มันมันเลยนะฮะมันมันโอ้โห นี่นะฮะทางลงนะครับ จะมีสองทางนะฮะ เบี่ยงไปนู่นได้นะ อ่าปรับกล้องหน่อยนึง จวดหน่อยนะครับ นี่นะฮะใครต้องการความมันนะครับ มาได้นะฮะ ฉลากนะครับ โอ้โหโห นี่ครับ ทางก็จะแบบมันๆแบบนี้นะฮะ โอ้ยนู่นไงที่เราลงมา เมื่อกี้นะฮะ นี่เอาแค่บางส่วนนะฮะ บางส่วนนะครับจักรยานต้องพร้อมคนต้องพร้อมนะฮะ นักวิ่งก็ต้องระวัง จักรยานด้วยนะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมฮะ ปาดจวดจวด ลงไปนี่ ก็แตกแน่นอนนะครับ โอ้ย นี่ฮะ แต่มันมันนะเส้นทางแบบ โหโหดๆเลยฮะ นี่ฮะ นี่เป็นทางแยกนะครับ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย นี่ครับ นี่มีทาง มาจากทางนี้เส้นทางหนึ่งนี่เราลงมาเมื่อกี้นะครับ ดูนะฮะ เป็นทางที่เราลงมา แต่ทางนี้ก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่งครับ ลงมาจากเขาเหมือนกัน ต้องระวังให้ดีนะครับระวังให้ดีนี่ให้ดูสภาพก่อนนะ มันมันกันเลย แต่เราไม่ไปฮะเราจะกลับทางนี้ ทางเดิมครับ ทางเดิมนะฮะ นี่ครับนักวิ่งโปรดระวังจักรยานนะฮะ